สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้อาจารย์นุมีข่าวดีมาบอกค่ะนะคะ เรามีที่ดินแปลงเล็กในอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะ หลุดจองมา2แปลงค่ะ วันนี้ใครต้องการที่สวยๆนะคะ จะเห็นวิวทิวเขาเลยนะคะ เป็นธรรมชาตินะคะ ติดถนนอยู่ที่อำเภอปากพลีนะคะ ทางไปวัดท่ามะปรางนะคะ ตรงนี้นะคะ ติดกับอ่างเก็บน้ำวังบอนคลองกลางคลองยางนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะคะ ติดกับ เขื่อนขุนด่านปราการชลด้วยนะคะ จังหวัดนครนายกน่าอยู่ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินแปลงเล็ก100 ตารางวานะคะ เราแบ่งเป็นแปลงเล็กนะคะนะพร้อมปลูกบ้านตรงนี้นะคะ อยู่ ใกล้เขาใหญ่นะคะ อากาศดีดีค่ะนะคะ สนใจรีบหน่อยนะคะ มีจำนวนจำกัดค่ะ แปลงละ 500,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจติดต่อโดยตรงเรามีโฉนดพร้อมโอนให้ทุกแปลงเลยนะคะ ที่เบอร์จานุค่ะ 081-9193952 นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะนะคะ มาชมพื้นที่ก่อนตัดสินใจนะคะ รีบหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ